สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วค่ะ คลิปวิดีโอนี้โชจะมาทำเป็นรีวิว แล้วก็เปรียบเทียบ cushion สองตัวนะคะ ก็คือจะเป็นตัว L'oreal nude magique cushion ตัวนี้นะคะ แล้วก็เป็นของ Lancome ชื่ออะไร miracle cushion นะคะ ก็เป็น สอง ตัวนี้ที่โชมีอยู่ในมือ แล้วก็โชตั้งใจที่จะซื้อตัวนี้มาโดยเฉพาะ เพราะว่าโชรู้ว่าทั้ง สอง ตัวนี้คือออกมาจากบริษัทเดียวกัน คือบริษัทแม่ที่ผลิตเนี่ยเป็นบริษัทเดียวกันนะคะ แล้วก็เพียงแต่เขาอาจจะแบบต่างกันในเรื่องของแบรนด์อะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยรู้สึกว่าเออ เราอยากจะเอามาทดลองอะว่าเขาจะมีความเหมือนความต่างกันยังไงเท่านั้นเองนะ ก็ก็เพราะว่าตัว L'oreal จะมีราคาถูกกว่าใช่ไหมคะ เผื่อว่าจะได้เป็นแบบทางเลือกให้สาวๆที่แบบอยากจะประหยัดเงินในกระเป๋าอะไรประมาณนี้เนาะ ก็เลยเอาสองตัวนี้มาทดลองเออรีวิวเปรียบเทียบให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ก็ถ้าอยากรู้ว่าเขาเหมือนหรือว่าเขาต่างกันยังไงก็ไปดูกันเลยค่ะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะคะสำหรับข้างนี้นะคะ โชจะลงด้วย L'oreal เนาะแล้วก็ข้างนี้จะลงด้วยตัว Lancome นะคะเอ่อสำหรับแอปพลิเคชันวันนี้ก็จะใช้ตัว sponge ที่มากับตลับเนี่ยแหละนะคะ จะอาจจะเคลอะสักนิดหนึ่งนะ เพราะว่าโชว์มีการใช้ไปแล้วบ้างแล้วนะคะเอ่อแล้วก็จะลงกับตัว Beauty Blender ให้ทุกคนได้ดูด้วยว่าจริงๆแล้วนอกจากเจ้าตัวแอปพลิเคชันที่ที่มากับผลิตภัณฑ์แล้วเนี่ยโชว์ค้นพบว่าเราสามารถที่จะใช้ตัว Beauty Blender ตัวนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันวันนี้นะคะ ก็จะเริ่มเลยนะคะ ก็จะ tap ผลิตภัณฑ์ลงไปนะ แล้วก็จะแปะนะเอ่อสำหรับตัว L'oreal เนี่ย เนื้อโชว์รู้สึกว่าเนื้อผลิตภัณฑ์ทุกสีนะ โชว์มีการลองสองสี จะมีไว้เอ่อ reflect หมายถึงว่าจะจะเห็นว่าเป็นเหมือนสีขาวๆนะคะ แต่ว่าหลังจากที่เราลงไปแล้วเนี่ย มันจะ drop ลงนะคะ ก็คือเหมือนน่าจะแบบ oxidize สักนิดหนึ่งนะ แล้วก็เขาก็จะเปลี่ยนมาเป็นสีผิวคือกลมกลืนกับสีผิวเราดี ตอนที่ลงใหม่ๆดูอาจจะเหมือนแบบเหมือนขาวอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งสีของ L'oreal เนี่ยจะมีน่าจะเป็นเลขคี่อะไรประมาณนี้โชไม่แน่ใจว่าเริ่มจาก number ที่เท่าไหร่ แต่ว่าเออสำหรับผิว medium อย่างอย่างโชนะคะ ก็เอ่อ number ที่ใช้ก็คือจะเป็นเบอร์เจ็ดแล้วก็เบอร์เก้าแล้วก็เบอร์สิบเอ็ด สิบเอ็ดนี่จะเข้มมากนะคะ จะเป็นสีแบบ ombre คือแบบว่าชื่อสีว่า ombre คือจะแบบไอ้นี่เลยอะคือเข้มเลยสำหรับคนที่ผิวแบบแทนจริงๆอะไรประมาณนี้แต่สำหรับคน medium อย่างเราเนี่ยจะว่าเบอร์เจ็ดกับเบอร์เก้าอะโอเค เบอร์เก้าจะออกเอ่อ undertone ชมพู ซึ่งซึ่งมันจะดูแบบดูเขาเรียกว่าเทาไปสักนิดหนึ่งสำหรับผิวเรา เพราะเราเป็น undertone แบบสีเหลืองอะไรประมาณนี้นะคะ ก็อันนี้ลงไปหนึ่งรอบนะก็จะเห็นว่า สีอาจจะดูแบบว่าดูเหมือนสว่างเนาะ นะแต่ว่าเดี๋ยวเขาจะแบบเดี๋ยวเขาจะ oxidize ระหว่างวันเขาจะแบบสี drop ลงนะคะ นะตอนแรกโชว์ก็บอกอุ้ยจะใช้ได้หรือเปล่าตอนได้มาใหม่ๆรู้สึกว่าสีมันไม่ใช่เลยคือไม่มีสีไหนที่แบบดู ดูกลืนกับผิวเราเลยอะไรประมาณนี้นะคะก็อันนี้เป็นการลงด้วย sponge ก็จะเห็นว่าให้การปกปิดระดับเชียร์เนาะก็คืออันเนี้ยจะมองโชว์ถ้าสังเกตเห็นจากดูในกระจกนะคะยังคงเห็นกระเนื้อของโชว์อยู่นะคะยังคงมีมองเห็นกระแดดอยู่นะคะแต่ว่าโดยรวมแล้วโดยแบบ โดยทั่วก็คือให้การแบบ เรียบเนียนดีอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็จะลองลงกับตัว Beauty Blender ให้ดูนะคะก็คือแทบลงไปอย่างนี้แหละมันก็หยิบผลิตภัณฑ์ขึ้นมาได้ดีนะแล้วก็โชว์จะลองแตะขึ้นไป ตรงจุดที่โชว์มีกระเยอะหน่อยอะไรเงี้ยก็จะสังเกตว่าเเราใช้ถ้าใช้ Beauty Blender โชว์รู้สึกว่าให้การปกปิดดีกว่าใช้ตัว sponge ที่เขามีมาให้นะคะ แล้วก็ได้ความเนียนกว่าด้วยโชว์รู้สึกว่านะคะ ก็เลยแบบว่าพักหลังเวลาจะใช้โชว์จะชอบแบบใช้กับ Beauty Blender รู้สึกโอเคกว่านะ ก็ประมาณนี้สำหรับตัว L'Oreal นะคะจะสังเกตว่าตัว Finishing ก็เป็นเกาหลีเนาะดูแบบดูมีความ glow แต่ว่าไม่ได้ฉ่ำมากฉ่ำเวอร์จนจนแบบรู้สึกว่าแบบ อืมเยิ้มอะไรประมาณนี้คือกำลังดีอ่ะคือดูดูเป็นธรรมชาติดู ดูผิวมีสุขภาพดีอะไรประมาณนี้นะคะเดี๋ยวฝั่งนี้เราจะลงตัวเอ่อ Lancome นะ เหมือนเดิมนะคะก็จะลงด้วยตัว sponge ของเขาอาจจะแบบเลอะเคลอะมากอะนะคะไม่ชอบอยู่อย่างหนึ่งคือตัว sponge มันจะแบบ เคลอะอะไรประมาณนี้แหละนะคะก็ นะอันนี้จะเป็นตัว Lancome Lancome เนี่ยสำหรับส่วนตัวของโชว์คือสีเขาโอเคกว่านะคะคือแบบสีเป็นสีผิวพอดีกับสีผิวโชว์มากกว่านะคะคืออาจจะมีความขาวนิดเดียวแต่ว่าก็ไม่ได้เยอะนะคะก็ เห็นปะก็ดู ดูกลืนกว่าฝั่งนี้ฝั่งนี้คือจะดูแบบว่า ถ้าดูในกระจกเหมือนจะขาวลอยขาววอกอะไรประมาณนี้เนาะนะแต่ว่าตัว Lancome อะสีจะโอเคกว่า นะคะฉะนั้นก็ ก็คงต้องดูอะว่าเออแบบใครสีผิวประมาณไหนก็คือเลือกให้แบบสีผิวเข้ากับตัวตัวเราอะไรประมาณนี้ นะก็ อ่าเลย อันนี้เป็นตัว Lancome นะคะชอบสีของ Lancome มากกว่าค่ะ นะสีดู ดูเป็นธรรมชาติดูแบบทาแล้วเหมือนไม่ทาอะไรประมาณนี้คือ คือทาแล้วแบบ เป็นธรรมชาติมากกว่าตัว L'Oreal นะคะ ต่อมานะคะโชก็จะลองตัว Lancome กับ Beauty Blender ให้ดูนะคะว่าเป็นยังไงก็เหมือนกันก็ tap ลงไปในตัวนี้ก็หยิบผลิตภัณฑ์ขึ้นมาได้ดีเหมือนกันนะคะก็จะเติมตรงจุดที่โชรู้สึกว่าโชอยากได้การปกปิดเพิ่มเติม นะก็จะเห็นว่ามีการปกปิดเพิ่มขึ้นคือปิดกระโชได้มากขึ้นนะ ประมาณนี้ นะก็จะให้ความเนียนมากยิ่งขึ้นปกปิดดีมากยิ่งขึ้นสังเกตนะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับการลง cushion ทั้งสองฝั่งนะคะก็ฝั่งนี้ก็จะเป็น Lancome เนาะฝั่งนี้ก็จะเป็น L'Oreal นะคะเอ่อในเรื่องของ finish นะคะก็เป็น dewy finish เป็นเขาเรียกว่าไม่ได้ฉ่ำวาวมากเกินไปคือผิวดีผิวอิ่มน้ำผิวเกาหลีผิวมีสุขภาพดีนะคะส่วนในเรื่องของการปกปิดก็เป็นการปิดแบบระดับ sheer to medium นะคะก็คือลงแค่รอบเดียวก็จะได้การปกปิดและปั่นเขาเรียกว่าบางเบานะคะแต่ว่าถ้าเกิดเติมด้วย Beauty Blender อย่างที่โชว์ทำให้ดูก็จะได้การปกปิดที่เพิ่มมากขึ้นนะคะแต่ก็ยังดูเป็นผิวนะคะดูไม่หนักหน้าดูไม่ ดูไม่โบกอะไรประมาณนี้ก็คือเป็นเป็นธรรมชาติดีนะคะสำหรับตัว cushion ทั้งสองตัวนี้ถ้าพูดในเรื่องของสีนะโชว์ชอบสีของทาง Lancome มากกว่านะคะก็ประมาณนี้นะแต่ว่าโดยรวมเรื่องอื่นเรื่อง finish เรื่องการปกปิดอะไรประมาณนี้ก็ก็เหมือนเหมือนกันคล้ายกันมากๆไม่ไม่ค่อยต่างอะไรประมาณนี้นะก็เดี๋ยวขออนุญาตไปแต่งหน้าเพิ่มเติมนะคะแล้วก็เดี๋ยวเรากลับมาคุยกันค่ะกลับมาแล้วค่ะนี่ก็เป็นลุคการแต่งหน้าที่โชว์ไปแต่งมานะคะก็เมื่อกี้นะคะก่อนที่จะลงตัว cushion โชว์ไม่ได้มีการลง primer แต่อย่างใดเนาะเมื่อกี้ลืมบอกนะคะก็หลังจากที่แต่งหน้าไปอันนี้เป็นเวลาน่าจะสักประมาณสิบนาทีได้นะที่โชว์ไปแต่งก็จะเห็นว่าฝั่งนี้ที่เป็น L'Oreal ที่ก่อนหน้านี้เราลงไปเนี่ยมันจะดูเหมือนจะขาววอกสักนิดนึงก็เริ่มเริ่มที่จะสี drop ลงสักนิดนึงนะคะก็เริ่มที่จะแบบว่ากลมกลืนกับสีผิวแต่ยังดูสว่างอยู่แต่ก็เริ่มกลมกลืนมากยิ่งขึ้นนะคะฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งของทาง Lancome นะก็ Lancome นี่จะ matte กว่านะคะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันในเรื่องของผลิตภัณฑ์กันมั่งดีกว่านะคะก็ในเรื่องของ packaging ก่อนเนาะก็ packaging ของทั้งคู่เนี่ยมาเหมือนกันเป๊ะเลยนะคะก็อย่างที่บอกไปว่าออกมาจากค่ายเดียวกันเพียงแต่ว่าเป็นคนละยี่ห้อเท่านั้นเองนะคะก็ packaging เหมือนกันนะคะด้านในก็เหมือนกันนะคะก็คือเปิดฝาออกมาจะมีพัฟแล้วก็มีตัวผลิตภัณฑ์ให้ก็เหมือนลักษณะของ cushion ทั่วๆไปนะคะ Lancome ก็เหมือนกันก็จะประมาณนี้นะคะเปิดออกมาก็ได้ประมาณนี้เรื่องของปริมาณนะคะก็เอ่อ L'Oreal มีปริมาณใกล้เคียงกันคือ L'Oreal มีปริมาณอยู่ที่ สิบสี่จุดหก แกรมนะคะแล้วก็ Lancome มีปริมาณ สิบสี่ แกรมนะคะก็ใกล้เคียงกันนะเรื่องของราคานะคะราคา L'Oreal โชว์ขออนุญาตยึดจากเว็บไซต์ที่โชว์ซื้อมานะทั้งคู่เนาะเอ่อ douglas dot no นะคะขาย L'Oreal ขายอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดโครนแล้วก็ Lancome ขายอยู่ที่สองร้อยแปดสิบโครนตลับใหม่นะคะก็ Lancome เนี่ยจะมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งคือสามารถที่จะเปลี่ยน refill ได้คือถ้าสมมติว่าเราใช้หมดอะค่ะคือเราไม่ต้องทิ้งตลับนะคะเราสามารถที่จะซื้อ ตัว refill เนี่ยมาเปลี่ยน เอาด้านในเปลี่ยนไส้ได้อะค่ะก็คือสามารถที่จะแบบใช้ตัว refill ได้โดยที่เราไม่ต้องทิ้งตลับนะคะแต่ว่าของ L'Oreal ถ้าหมดแล้วก็คือต้องทิ้งตลับเลยแล้วก็ซื้อตลับใหม่ไปเลยนะคะก็ข้อเสียของทั้งคู่ที่เจอนะคะก็คือจะหมดเร็วนะคะก็น่าจะแบบ เป็นหลายๆคนก็คงจะประสบเหตุการณ์เดียวกันนะคะคือน่าจะเป็นปกติของ cushion หรือเปล่าคือ หมดเร็วนะคะอย่างตัวของ Lancome เนี่ยใช้มา เอ่อตอนที่ซื้อมาใหม่ๆเนี่ยคือโชว์ใช้แบบอย่างต่อเนื่องเพราะว่าอยากจะทดสอบทดลองอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะโชว์ว่าน่าจะสักประมาณแบบ เจ็ดแปด ครั้งเองมั้งก็รู้สึกว่าเริ่มแบบผลิตภัณฑ์เริ่มลดน้อยลงแล้วคือใกล้จะหมดแล้วอันนี้คือที่มีอยู่คือใกล้จะหมดแล้วนะคะแล้วก็เชื่อว่าของ L'Oreal ถ้าโชว์ใช้ต่อเนื่องก็คงจะพอๆกันคือคือหมดเร็วนะเรื่องของเฉดสีนะคะ L'Oreal จะมีเฉดสีถ้าจำไม่ผิดนะคือน่าจะมีประมาณแปดสีให้เลือกนะคะแล้วก็ของ Lancome จะมีสี่สีให้เลือกสีของโชว์ของ L'Oreal เนี่ย ที่แบบดูเหมือนจะ matte ที่สุดคือเป็น number ศูนย์เจ็ด golden beige นะคะแล้วก็ของ Lancome จะเป็น number ศูนย์สี่ อ่า beige miel นะคะก็ประมาณนี้นะคะคือสอง สองตลับเนี้ยสีไม่เหมือนกันนะคะคือ L'Oreal จะดูสว่างดูขาวดูลอยกว่าสักนิดนึงนะคะแต่ว่าอย่างที่บอกไปก็คืออุ้ย <laughs> ผมเกิดใหม่ด้วยเซ่ baby hair <laughs> นะคะก็อย่างที่บอกไปคือว่าจะสังเกตคือจากที่โชว์ลง cushion ไปตั้งแต่ช่วงแรกเนี่ยคือเขาจะสว่างคือลอยแบบลอยเหมือนจะขาวเลยแหละแต่ว่าพอผ่านไปสักประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีก็เริ่มเริ่ม drop ลงเริ่มเริ่มที่จะกลืนเข้ากับผิวแต่ก็ยังดูลอยอยู่นะคะส่วนตัวโชว์รู้สึกว่าเขายังดูสว่างอยู่นะคะแต่ว่าฝั่งของ Lancome เนี่ยโอเคมากเลยคือ เอ่อตอนที่ทาลงไปใหม่ๆสีจะแบบกลืนกับสีผิวเราดูไม่ลอยดูดูปกติคือมี undertone ของความเหลืองผสมอยู่นะคะแต่ว่าของ L'Oreal จะมี undertone ของความชมพูผสมอยู่นะคะก็เลยแบบว่านะอันนี้คือเบอร์เบอร์ศูนย์เจ็ดนี่คือแบบมี undertone สีเหลืองแล้วนะแต่พอเอามาทาก็ยังดูก็ยังติดติ่งชมพูออกมาอยู่นะคะก็ฉะนั้นเรื่องของเฉดสีคงคงแล้วแต่แต่ละคนนะคะบางคนอาจจะแบบโชคดีไป matching กับของ L'Oreal ได้ดีนะคะบางคนอาจจะแบบอย่างโชว์เนี่ยโชว์ matching กับตัวของ Lancome มากกว่าอะไรประมาณนี้คือแล้วแต่คือโชว์พยายามลองหลายสีซื้อมาสองน่าจะประมาณสองสีเอามาลองนะคะเอ่อเบอร์ศูนย์เจ็ดกับเบอร์ศูนย์เก้าตอนแรกนึกว่าศูนย์เจ็ดจะสว่างก็เลยสั่งเอาเบอร์ศูนย์เก้ามาปรากฏว่าศูนย์เก้าก็จะเป็นแบบสีเทาสีออกโทนชมพูทาออกมาแล้วหน้าเทาอย่างเงี้ยก็แบบใช้ไม่ได้ก็ต้องให้คนอื่นไปนะคะเอ่อศูนย์เจ็ดนี่น่าจะเป็นสีที่พอดีที่สุดคือเป็นสี undertone มีมีความเป็น undertone สีเหลืองผสมอยู่แต่ว่าก็ยังดู สว่างอยู่นะคะฉะนั้น เรื่องสีนี่คือคงแล้วแต่คนนะเออต้องไปลองที่เคาน์เตอร์ลองต้องไปลองแบบเล่นลองทาดูว่าสีไหน match กับเรามากที่สุดนะคะ ส่วนในเรื่องของการติดทนยาวนานนะคะ วันนี้โชว์อาจจะไม่ได้ทำเป็นเขาเรียกว่าอัปเดตให้ดูระหว่างวันนะคะ เพราะว่าอาจจะมีแบบออกไปข้างนอกสักนิดหนึ่งนะคะ ก็แต่จะมีการถ่ายรูปเก็บไว้ให้ก็แล้วกันนะคะ ว่าเออผ่านไป สองถึงสาม ชั่วโมง เป็นยังไงอะไรยังไง แล้วก็จะแทรกรูปไว้ด้านท้ายคลิปให้ทุกคนได้ดูก็แล้วกันนะคะ แต่ว่าโดยรวมแล้วจากที่โชว์ได้ใช้มาก่อนหน้านี้นะคะ เรื่องการปกปิดเอ่อเรื่องการติดทนยาวนานเนี่ยก็ ให้สักประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงนะคะ ก็ถือว่าไม่แย่นะ ก็กำลังดีสำหรับการทาในชีวิตประจำวันนะสำหรับคนที่ไม่ได้ไปมีความจำเป็นที่จะต้องมีเมคอัพแบบติดทนแบบสิบยี่เออสิบยี่สิบว่ะสิบถึงสิบสองชั่วโมงอะไรขนาดนั้นนะ ก็สักประมาณ ห้าหก ชั่วโมงนะคะสำหรับเรื่องของการ ติดทนยาวนานอะไรประมาณนี้โชว์ว่ามันก็โอเคนะสำหรับการใช้ในชีวิตประจำวันก็ไม่ได้แย่นะคะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับความรู้สึกของโชที่มีต่อ cushion สองตัวนี้ว่าเขามีความเหมือนแล้วก็ความต่างกันยังไงนะคะ เหมือนของโชในที่นี้ก็คงจะเหมือน packaging เหมือนนะคะ เนื้อผลิตภัณฑ์เหมือนนะคะ ก็คือใช้ออกมาแล้วแทบจะรู้สึกว่าใกล้เคียงกันหรือคล้ายกันมากๆนะคะ ก็คือให้การปกปิดที่บางเบาถึง sheer to medium นะคะ แล้วก็ให้ finishing ที่แบบ glow ดูเป็นเกาหลีดูหน้าเป็นเกาหลีดูผิวอิ่มน้ำสุขภาพดีนะคะ ให้การติดทนยาวนานก็พอๆกัน ห้าหก ชั่วโมงอะไรประมาณนี้ แต่ว่า ส่วนในเรื่องของความต่างก็อาจจะอยู่ในเรื่องของราคาแล้วก็เฉดสีนะคะ ที่โชว์รู้สึกว่าต่าง ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับการรีวิวของโชว์หวังว่าข้อมูลคงจะเป็นประโยชน์แล้วก็หวังว่าทุกคนคงจะชอบกันนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้คงต้องขออนุญาตลาไปแล้วเดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ